เฮ้ยวันว่างๆแบบเนี้ยทำอะไรดีนะเบื่อนะเบื่อ ทำความสะอาดบ้านก็ทำไปแล้วอะ ไปเอากาแฟดีกว่า อืมทำอะไรดีออกไปนอกบ้านละกัน ขี่ไป อยากแคมปิ้งนะแต่ไม่มีเพื่อนน่ะ เฮ้ยรถไอติม อยากกินไอติมจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถไอติม ฉันจะไปทันไหมเนี่ย ไอติม รถไอติมอยู่ไหน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เขาทำอะไรกันน่ะ เย้ เย้ได้ไอศครีมมาแล้ว
Thank you.
น่าจะเป็น birthday ไอศครีมนะ ยำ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 อร่อยสุดๆไปเลย แค่นี้ก็ยิ้มแจ่มใสแล้ว วู้ เล่นสนามเด็กเล่นดีกว่าเอ๊ะ เฮ้ยเราลงไปไม่ได้เรากลัวความสูง เออทำยังไงดี ไอศครีมก็หมดแล้ว อ๋อ ใช้ prop อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะ เย่เย่ลงได้แล้ว อึ๊บ โอ้ นี่เดี๋ยวเราอยากไปปล้นธนาคารจัง ไป ไปไปมุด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  ฮ่า ไม่มีไฟฉายเลย โอ้ยเราปล้นไม่ได้อยู่ดี เราไปแกล้งคนดีกว่า ตอนนี้เราปลอมตัวแล้วนะรีบไปกัน ไปปล้นบ้านเพื่อน ตอนนี้นะคะน้ำหมีนะคะอยู่กับหมีเกียนะคะซึ่งจะหาทางไป ไปอยู่นะคะ
ปน
ใช่ เราต้อง
แล้วต้องเอาเตียงนอนไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าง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 แล้วตีลังกาดีไหม หาทางเข้าไม่เจอหาทางเข้าเจอแล้วค่ะพี่แก้มอี พี่ยมีน้องหมีเกียวจะค้างข้าวแล้ว
เฮ้ย เข้ามาได้แล้ว
โอ้ย ทำไมอ่ะ นี่ไม่มีสีดำเลยวันนี้
ทำยังไงดีมันไม่มีสีดำเลย
วันนี้ไม่มีสีดำค่ะ พี่แกมอีอันนี้ไม่มีสีดำค่ะ อันนี้ไม่มีสีดำค่ะ
เย้ เฮ้ย อ้าว อ่ะ ไม่เป็นไร ไปบ้านหลังนี้ก็ได้ สีดำเยอะ
สีดำเยอะแต่มีคนอยู่
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
จะมีไหมจะมีไหม ทางเดินก็มีสีดำ มีคนอยู่ไหมอ่ะ เราเตียงไหมคะ
ไปไม่ได้ เดี๋ยวตัดตอนเข้าไปได้แล้ว ทุกคนคะ ตอนนี้พยายามหาตู้เซฟค่ะ หาไม่เจอ
ไปดูที่อื่นสิคะ ที่อื่นก็มีค่ะ
โอเค บ้านนี้ไม่รอด อุ้ย
ไปดูที่อื่นก่อนนะคะ จะมีไหม ไม่มีค่ะบ้านนี้ไม่มีตู้เซฟ
เงี้ยว
ก็คนมาทำไม ตาย
โอเคเราวาร์ปออกนะคะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเหยื่อรายต่อไป
อันนี้น่าจะไม่มีสีดำเลยเพราะมันเป็นสีเขียวอย่างเดียวค่ะ คนก็อยู่ค่ะ
เย่
ทุกคนได้ยินเสียงนั้นไหมคะ นี่ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราค่ะ
กดแชร์กด subscribe ให้น้องเกมอีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย